สวัสดีครับ Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้าน ชัยชาญก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน คลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของชาวปีนักษัตรระกาดูดวงช่วง1ถึง29ธันวาคม 2567ในแง่มุมของการงานการเงินความรักดาวเด่นและเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจและชวนรับฟังได้เลยนะครับ ในเรื่องแรกที่จะมาพูดถึงก็คือเรื่องของตัวตนชาวไก่นั้นมีความทะเยอทะยานสูงมากๆในหน้าที่การงานคุณต้องการความสำเร็จที่มันมากขึ้น เรียกได้ว่าทำมันอย่างเต็มที่ ทำแบบตรงไปตรงมาไม่ท้อไม่ถอยด้วยความที่ไม่ยอมใครไม่ยอมคน และมักจะมีความคิดเห็นความดื้อ ไม่เหมือนหรือตรงข้ามกับบิดาหรือมารดาของคุณหรือผู้หลักผู้ใหญ่อีกด้วยคุณมักจะมีการปรับตัวเปลี่ยนแปลง อย่างมีนัยสำคัญอีกด้วยเพื่อนำพาความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการนั่นเอง ในมุมถัดไปมาดูเรื่องของจิตใจของชาวไก่กันบ้างชาวระกาเนี่ยมักจะเป็นตัวกลางในการประสานงานต่างๆได้ดีโดยเฉพาะกับมวลชนคนเยอะๆคนหมู่มาก ได้เก่งทั้งเรื่องของการสร้างความเชื่อการแก้ปัญหาการใช้ปัญญาการไตร่ตรองการตรวจสอบเรื่องของการเงินหรือเรื่องของการใช้ความยุติธรรมเป็นที่ตั้ง และไม่ชอบทะเลาะกับใครไม่ชอบทะเลาะกับลูกหนี้ใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยนั่นเอง รวมถึงชาวระกามักจะชอบในเรื่องของการศิลปะการดนตรีต่างๆเพราะคุณมองว่ามันเป็นทั้งเรื่องของความสนุกและการผ่อนคลายของอารมณ์และจิตใจของคุณอีกด้วยนั่นเอง ในมุมถัดไปจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวระกาหัวใจของคุณมักร่วมมือกันมักร่วมใจกันสร้างความสำเร็จใหม่ๆโดยว่าด้วยความทะเยอทะยานไปด้วยกันนั่นเองนะครับแม้ว่าอาจจะต้องมีพันธสัญญาอะไรใหม่ๆด้านการเงิน เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของหนี้สินต่างๆเข้ามาก็จริงนะครับแต่พวกคุณก็จะก้าวเดินไปพร้อมกันด้วยกันด้วยหัวใจแกร่งนำพาไปสู่อนาคตอย่างที่ใจปรารถนาอีกด้วย แม้หัวใจในบางครั้งเนี่ยจะมีความจู้จี้จุกจิกและมีความแปรปรวนด้านอารมณ์สูงอย่างไรก็ตามทีเนี่ยหรือแอบน้อยเนื้อต่ำใจบ้างในบางเรื่องในบางโอกาสในเรื่องของความรัก แต่ด้วยความเป็นครอบความเป็นครัวนะครับก็ต้องไปต่อเมื่อมีส่วนที่ happy เนี่ยมากกว่าส่วนที่ไม่โอเคก็แกล้งลืมมันไปบ้างนั่นเองนะครับชีวิตรักชีวิตคู่จะได้มีความสุขมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับรวมถึงความรักของพวกคุณในรายต่อรายครั้งเนี่ยมีเสน่ห์แต่ความรักก็มันก็อาจจะเหมือนมีทางขรุขระ กันไปบ้าง มีขวากหนามไปบ้างเพื่ออะไรเพื่อให้ลิ้มรสแห่งการยืนหยัดต่อสู้และฟันฝ่าไปด้วยกันหัวใจรักกันขนาดไหนและอาจจะมีความหึงหวงอิจฉาตาร้อนกันไปบ้างระหว่างทางนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นสีสันของความรักของพวกคุณนั่นเอง ความรักความสัมพันธ์ในแบบไหนล่ะครับที่ชาวไก่ปรารถนาและต้องการคำตอบก็คือ ช่วยกันร่วมกันสร้างความเป็นปึกแผ่นความทะเยอทะยานก้าวหน้าไปด้วยกันและในเรื่องของการบ้านการเรือนเนี่ย ก็ต้องไม่ขาดตกบกพร่องมีความสมบูรณ์ทั้งด้านของการเงินความเป็นปึกแผ่นและชีวิตคู่ไปด้วยกันได้อย่างดีนั่นเอง ในมุมถัดไปมาดูเรื่องของการเงินของชาวระกากันบ้าง คุณมักจะใช้จุดแข็งในการหาเงินของคุณคุณมักจะใช้ในการเป็นตัวกลางในการประสานงานในการดีลกับคนหมู่มากกับฝ่ายตรงข้ามได้เป็นอย่างดีนะครับเพื่อสร้างแรงจูงใจให้มาร่วมกัน สร้างความเจริญก้าวหน้าด้วยกันมาเติบโตด้วยกันและสร้างความปึกแผ่นทางการเงินด้วยกันกับคุณนั่นเองนะครับคุณมีวิธีการโน้มน้าวสร้างความเชื่อเพื่อเติบโตไปด้วยกันอีกด้วยอย่างดีนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าคุณมีความสามารถที่จะ เคลียร์ปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีและไม่ชอบที่จะทะเลาะกับใครทั้งสิ้นนะครับเรียกว่าทุกอย่างมันต้องวินวินและผลประโยชน์มันต้องลงตัวนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเป็นเรื่องง่ายดายสำหรับชาวระกาอีกด้วยนั่นเองนะครับด้วยคุณมักจะมีรายได้จากหลายทางนะครับด้านหนึ่งคุณอาจจะมีรายได้ประจำ จากระบบงานราชการนะครับหรืองานรัฐวิสาหกิจหรือบริษัทใหญ่ๆนะครับส่วนที่ด้านหนึ่งเนี่ยคุณมักจะพยายามใช้ชื่อเสียงนะครับที่สั่งสมมานานหรือเครดิตดีๆเนี่ยเพื่อการเติบโตและต่อยอดทางการเงินต่อไปให้ได้อย่างที่คุณต้องการและใฝ่ฝันไว้นั่นเองอีกทั้งชาวไก่มักจะมีความสามารถในการหมุนเงินคุณสามารถ เอาเงินของคนอื่นนะครับมาให้คุณได้ผลประโยชน์ที่ดีมากขึ้นหรือคุณมักจะใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวนะครับในการเจรจาต่อรองนะครับเพื่อให้คุณได้ผลประโยชน์ที่ดีที่สุดนะครับรวมถึงการสร้างความสมดุลระหว่างหนี้สินกับทรัพย์สินเนี่ยคุณมีความสามารถที่ดี ในการที่จะต่อยอด ธุรกิจหรือต่อยอดการค้าใดๆก็ตามเนี่ยที่ให้เป็นไปตามที่คุณต้องการอีกด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าคุณสามารถโน้มน้าวชักจูงนะครับหุ้นส่วนมาร่วมลงขันมาร่วมสร้างความฝันกับคุณได้ดีนั่นเองนะครับฉะนั้นเรื่องของเงินหมุนเวียนเนี่ยถือว่าชาวระกาทำได้ดีนะครับและเรื่องของการก่อหนี้ก่อสินต่างๆเนี่ยก็ชาวระกาเนี่ยก็มองว่าหากมีประโยชน์ในระยะยาวเนี่ยคุณก็จะทำแต่ถ้าไม่มีประโยชน์คุณก็จะไม่ก่อหนี้อย่างง่ายๆนั่นเอง แล้วการเงินในความปรารถนาของชาวระกาคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากได้ความสมหวังทางการเงินเนี่ยแบบที่คุณมีมโนภาพไว้แบบที่คุณเชื่อถือในโชคลางต่างๆเนี่ย เรียกได้ว่า คุณอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่คุณคิดไว้เนี่ยที่คุณลงมือทำไว้เนี่ยมันปราศจากอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆเนี่ยมันน้อยที่สุดนะครับให้มีแต่ความสำเร็จนะครับและคู่แข่งเนี่ยแพ้พ่ายคุณไปให้หมดนั่นเองนะครับคุณต้องการประมาณนี้นั่นเองนะครับเพื่อคุณจะได้เติบโตอย่างแข็งแกร่งและอย่างต่อเนื่องนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของการงานสำหรับชาวระกา คุณมักจะโดดเด่นในสายงานการวิเคราะห์ เพราะว่าหากคุณคลุกคลีกับสิ่งใดแล้วเนี่ยคุณก็จะทำมันอย่างจริงจังจริงใจบางครั้งเนี่ยไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนง่ายๆคุณมีไฟในการทำงานไฟในการสร้างความทะเยอทะยานในสาขาในอาชีพที่คุณทำอยู่เป็นอย่างดี คุณต้องการความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่คุณควบคุมได้หรือไปในทิศทางที่คุณมองว่าจะมีการเติบโตที่ดีและสร้างความเข้าหน้า ให้กับคุณอย่างไม่หยุดยั้งนั่นเอง คุณเชื่อ คุณมีภาพของความสำเร็จในใจของคุณแล้วคุณมีความใฝ่ฝันที่คุณจะต้องไปให้จงได้ไปถึงให้ได้นั่นเองคุณไม่อยากที่จะรอความชักช้าคุณไม่ชอบอะไรที่มันล่าช้าจนเกินไปนะครับคุณต้องการทำอะไรด้วยความฉับไวว่องไวนะครับเพื่อคุณจะได้รับความสำเร็จอย่างรวดเร็วนั่นเองคุณต้องการประมาณนี้ งานที่คุณมักทำให้ดีนะครับก็อาจจะเป็นงานสาธารณประโยชน์งานสาธารณกุศลงานช่วยเหลือปวงชนคนหมู่มากและอีกด้านหนึ่งนะครับคุณก็มักจะทำงานที่มักจะ ต่อยอดความสำเร็จอย่างที่คุณปรารถนาตามความชอบส่วนตัวอาจจะเป็นงานอดิเรกนะครับหรือหุ้นส่วนกับหุ้นส่วนชีวิตหรือหุ้นส่วนกับเพื่อนๆนั่นเองนะครับเพื่อไปในแนวทางหรือความฝันที่คุณวางไว้ตั้งแต่ต้นนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าคุณพยายามจับปลาหลายๆมือนะครับแต่คุณก็มีไฟในการที่จะพัฒนาต่อยอด ตามความต้องการของคุณให้จงได้นั่นเองนะครับด้วยความเป็นชาวระกานะครับและมีความทะเยอทะยานในมุมของตัวคุณเองนั่นเองคุณเชื่อว่าคุณทำได้และคุณจะทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยมันอยู่ที่ความเพียรความอุตสาหะความวิริยะของคุณเป็นสำคัญอีกด้วยแล้วการงานในความปรารถนาของชาวไก่คืออะไรล่ะคำตอบก็คือ แม้การงานของพวกคุณอาจจะมีความทุลักทุเลบ้างก็จริงเพียงแต่ว่าท้ายสุดแล้วนะครับคุณอยากให้สิ่งที่คุณทำไว้เนี่ยทำด้วยตัวคุณเองหรือทำกับหุ้นส่วนก็ดีเนี่ยให้คุณมีโชคอย่างที่คุณปรารถนาและทำมันสำเร็จอย่างเร็วไวที่สุดนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของดาวเด่นดาวเด่นสำหรับชาวปีระกาก็คือเลข 0 และเลข 9 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวปีนักษัตรระกาโดยดวงช่วง1ถึง29ธันวาคม67หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ